นิดหน่อยครับ นิดหน่อย มาตรฐาน เบิ่งครับ พ่อใหญ่นี่เฮ็ดหยังครับนี่ เบิ่งพ่อใหญ่นี่ลักเอาปลาครับ เจ้าของอันบัลลังก์เพิ่นเสียไสบ่ครับ บ่ฮู้จักเพิ่นไผครับ มานั่งเหนียว จั่งใดจั่งไรครับ ลักเอาปลาเพิ่น นู่น ตายแล้ว พูด โอ้ สองพ่อลูกนี่ คันพ้ออยู่บ่อใดนี่ อย่าให้เข้าบ่อเด้อครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนี่ นี่ นี่ โอ้ มาตรฐาน
เต็มปาก
ต้มป่น ต้มป่น
โอ้ เบ็ด เบิ่งเบ็ด เบิ่งเบ็ดเนาะ คุณน่ะ เบิ่งเบ็ด เบ็ดใหญ่กว่าปาก มันกินได้
เดียวครับ โอ้ อ้ายลาวเฮ็ดดีครับ เฮ็ดดีจัง
พารุ่นในกำสันบ่ครับนี่
ครับ เฮ็ดดีจัง
จังบักเงาะ
เฮ็ดดีจังบักเงาะ
เบ็ด
เงาะพอใจหลาย
โอ้ย สูงไปเอิ้นแมงมากินพุ่นน่ะ เอ้ย ของมันคือ
มันมาทำงานหน้าดิ
โอ้ <laughs> มายังวะ ปลาซิว ตะเพียนหน่อย
โอ้ยเนาะ มึงก็จะแม่นสัวมากินเบ็ดเพิ่นเนาะ
กล้องเจ้าเอาหนีเถิน ถ่ายมายามใดถือแต่ตัวน้อยๆ เว้ย เอ้ย บ่ได้เลย บ่ได้เลย เอาตัวใหญ่ตัว
บรรยากาศตกปลาครับ หนองผักพองบ้านน้ำเกลี้ยงครับนี่
ยามแลงแล้วล่ะ ค่าแรงแล้ว
ค่าแรงครับ ค่าแรง
ผ่อนคลายแล้ว
ผ่อนคลายครับ กับไอ้ท้าวเงาะ Channel ครับนี่ ท้าวเงาะ Channel
สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม อันนี้ก็ช่องน้อยๆครับ ไอ้ช่อง narupon Music ครับ โอ้โหครับ ลงกินเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ ลงกิน ลงกินเลยครับ ปลานิลเอาไปปล่อยก็ได้ครับ นี่บ่ตาย
ปลานิลคางดำ
อันนี้บ่แม่นคางดำครับ คางเหลียง
เหลียง
<laughs> ปลานิลคางเหลียง ภาษายังซ้ำยุงเทพคางดำครับ อยู่บ้านเฮานี่คางเหลียงครับ
คางเหลียงนี่
ลองเบิ่งครับ คางเหลียง
เรื่องเบ็ดทาง นั่นๆๆๆ
โอ้ ทุน นี่ทุน
โอ้ อาการดี อาการดี
อาการดีครับ
เออ
เอา อันนี้ก็ถืกบ่นี่ ของไผนี่ นี่ไหม
เอาอยู่
เอาที่ไหน ไอ้
เอา เอา
เรียบร้อยครับ ปลาน้อยรอดยากครับ บอกเลย โอ้ รอดยาก รอดยาก
โอ้ย ก็โพดโพดดอก เขาตกเอาตัวใหญ่ ของตกเอาตัวส่ำนิ้วมือ เบ็ดเบอร์ใด โอ้ย สมพอดอกเลยตัวน้อย เบ็ดเบอร์ 0.5 ไปเลย โอ้ย
โอ้ย
กิ้ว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 
บรรยากาศ
เดี๋ยวมือพ่องไว้ทั้งบุญ
พ่องแน่อยู่ครับ
เออ พ่องแน่
เอาใส่น้ำมาคืน
คั่วได้บ้างนี่
เอาใส่น้ำมาคืน ใส่น้ำมาคืน
คั่วมือสอยแท้แล้วแรง
ใส่น้ำมาคืนน้ำ
เออ เอาปลาไปเก็บสองถัง เราเก็บสองรอบเลย น้อยๆนี่ โอ้โห ดี
ปลาเป็นกระชัง
สองถังเต็มกระชังเหรอ
เออ มันกินแล้ว
เออ นั่นแหละ อยู่เอ้ย อยู่ อยู่เอ้ย อยู่
โอ้ ตรงนี้หน่อย
กินของบ่ถืกเนาะ มาฮอดกินเลยไหม โต้ปัง
ย่องเลย
เบิ่งครับ มือเซียน มันธรรมดาครับ มือเซียนหน่อย
โอ้ เดือนอยากอายว่าว่ากัน
โอ้ย หลุด เอ้ย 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 นั่นน่ะ เออ เอาเนี่ย
เดี๋ยวเขาใส่โซ่ไทยกล่อง
แต่โซ่ไทยกล่องนี่ได้ตัวใหญ่